dragonball ที่เป็น dragonball ปีหนึ่งนะครับก่อนที่จะเกิดภาค Z เข้ามานั่นเองรวมแก๊งฝั่งพระเอกเนาะ หนึ่งร้อยรางวัลเท่านั้นนะพวกนี้อาจจะต้องรีบนิดหนึ่งแล้วเหรียญที่น่าเก็บนะผมว่ามันสวยมากๆเลยมีปั๊มทองขึ้นมาตัวปริ้นตัวอะไรก็ทำได้ดีมากๆนะครับทั้งที่เป็นการ์ตูนแบบโอ้โหเก่า สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ วันนี้จะมารีวิวขนมข้าวโพดอบกรอบตาโอเดนย่ารส spicy นะครับ รอบนี้เป็นแถมเหรียญพลังรุ่นพิเศษ Limited Edition นะครับ ผลิตแบบจำกัดนั่นเองนะครับ ใครอยากได้ก็อาจจะต้องรีบนิดนึงนะครับ หลักๆจะมีสองเซตนะครับ เซตที่หนึ่งคือ Booster Set นะครับ ก็จะได้ ขนมจำนวนนะครับก็คือสองแพ็คนะครับ แล้วก็จะมี handbill ไปให้ทุกแพ็คนะครับ ถ้าสั่งเป็น booster set ก็จะได้สองใบนะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมจะมารีวิวให้ดูอันนี้นะครับ ก็จะเป็นยกลังนั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง กล่องเล็กนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด หก แพ็คนั่นเองนะครับ หนึ่งแพ็คมี สิบสอง กล่องนะครับ รวมเป็น เจ็ดสิบสอง กล่องนั่นเองนะครับ แล้วก็พิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเฉพาะแบบลังแบบนี้นะครับ ก็จะมีแถม Giant Battle Stadium Coin นั่นเองนะครับจำนวน หนึ่ง ชุด มีให้สะสมทั้งหมดแปดแบบนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อแบบยกลังแบบนี้นะครับ Giant Battle Stadium นั่นเองนะครับ นี่แบบนี้เป็นรหัส เจ็ดสองสี่ อี เอ็กซ์ ศูนย์ห้า นะครับ สำหรับรอบนี้นะครับก็จะเป็น dragonball ที่เป็น dragonball ปีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเกิดภาค Z เข้ามานั่นเองนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ ลิขสิทธิ์ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อน ถ้าเพื่อนๆสั่งแบบยกลังก็จะได้แบบนี้ทั้งหมด หก แพ็คนั่นเองนะครับ จะมีอันนี้เขาเรียกว่า handbill นะครับ ทั้งหมด แปด ลายให้สะสมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเนาะหน้าตาเหรียญจะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวเหรียญพลังโอเดนย่าอันนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ร้อย แบบให้สะสมเลยนะครับ มีระดับเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ร้อย แบบให้สะสมกันเลยทีเดียวนะครับอ่าโอเค แล้วก็สะสมเหรียญ ลูกแก้ว dragonball ครบ เจ็ด ลูกนะครับ ก็คือได้ตัวกรอบทองนะครับที่ไว้ใส่ตัวเหรียญ แล้วก็ได้ตัวเหรียญพลังเทพเจ้ามังกร เอส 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 ศูนย์สี่ ด้วยนะครับจำนวน หนึ่ง ชุด จำกัดจำนวน หนึ่งร้อย รางวัลนั่นเองนะครับ ทุกกล่องลุ้นรับเหรียญหายากระดับพิเศษ ปั๊มทองลายปริซึม เอส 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 จำนวนแบบละ หนึ่งร้อย ใบเท่านั้นนะครับ แล้วก็พิเศษอีกนะครับ ผมขออนุญาตอ่านตัวเอกสารนะครับ สะสมเหรียญ เอส อาร์ หรือ ที อาร์ ครบทั้ง สามสิบเจ็ด แบบนะครับ ส่งมาแลกรับฟรี เอส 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 ศูนย์หนึ่ง เอส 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 ศูนย์สอง เอส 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 ศูนย์สาม นั่นเองนะครับจำนวนจำกัด หนึ่งร้อย รางวัลเท่านั้นนะ พวกนี้อาจจะต้องรีบนิดหนึ่งแล้วก็ต้องไปเช็คอีกทีนะก่อนที่จะไปแลกนะครับ ทักไปถามทางเพจทางอะไรได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอแกะเลยแล้วกัน handbill นะครับ นี่แบบนี้นะครับเขาก็เก็บกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือพิโกโลสมัยแบบรุ่นแรกๆเลยนะ
A few moments later.
โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมด หนึ่งแพ็ค เยอะไหมครับ ดู แกะง่ายด้วย มีที่ฉีกมาให้แบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ขนมข้าวโพดอบกรอบรส spicy ตาโอเดนย่านั่นเองนะครับแถมของเล่นทุกกล่องนะครับเขียนแบบนี้ขอลิขสิทธิ์ต่างๆโอเดนย่าอะไรพวกนี้นะครับ ขนมอันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นรส รสเดียวกันกับที่เป็น big card นะการ์ดไซส์ใหญ่ครับจะเป็นรส spicy เผ็ดๆหน่อยเปิดออกมาก็จะเจอตัวเหรียญแบบนี้นะครับเขาบอกว่าสี่เหรียญต่อกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูเลยแล้วกันนะครับว่าหน้าตาเหรียญเป็นอย่างไรนะครับเหรียญอันที่หนึ่งที่ได้นะครับเป็น power หนึ่งนะครับเป็นเต่า เต่าที่อยู่กับผู้เฒ่าเต่านั่นเองนะครับโอ้ระดับมันเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องขึ้น insert ให้ดูในวิดีโอเนาะ เหรียญลายกระจกเนาะน่าจะเป็น rare นะครับ อันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะครับรหัสอะไรศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ power สี่ร้อยสามสิบ ตัวนี้คือตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ normal นะครับตัวขนมก็เป็นซองแบบนี้เล็กๆนะครับ ตัวขนมไม่เหมือนกันกับไอ้กล่องที่เป็น big card นะครับไอ้กล่องลายๆแบบ ลายแบบเนี้ย ไม่เหมือนนะแต่ว่าคล้ายๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นเม็ดเล็กแบบนี้นะครับ ขนมแบบนี้ผมชอบมากเลยนะ ขนมอร่อยจริงครับผม confirm ต่อไปนะครับเป็นลายทาโกะซังนะครับ เรายังอยู่ในแพ็คที่หนึ่งอยู่เลยเพื่อนๆคิดดูดิตัวการ์ดในกล่องที่สองในแพ็คที่หนึ่งนะครับ โอ้แล้วก็ตัวซองแกะง่ายมากๆนะครับอันนี้เป็นผู้เฒ่าเต่านะครับศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับอันนี้น่าจะเป็น double R นะครับเหรียญโฮโลแกรมลายไข่ปลานะครับจะแตกต่างกับตัว rare นะครับ rare ก็จะเป็นลายกระจก แต่ระดับสูงๆก็จะเป็นปั๊มจะเป็นทองด้วยนะครับแต่นี้ไม่ใช่ก็คือจะเป็น R หรือ double R นะโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แล้วก็เหรียญอ่าอันนี้เป็นเกลือหมดแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสาวสองบุคลิกนะครับ แล้วก็อ่าต่อไปเป็นลายอีกลายหนึ่งเนาะเป็นโกคูใช้พลังขึ้นเต่ากับเทพเจ้ามังกรตัวกล่องก็โคตรน่าเก็บและด้านนี้มีผู้เฒ่าเต่าที่มาปลอมตัวมาประลองโหใครก็ดูออกนะครับแต่โกคูดูไม่ออกนะครับ ผมชอบมากเลยมันฉีกง่ายเนี่ยไม่ต้องใช้กรรไกรมาตัดเลยนะครับ ผมจำได้ว่าเป็นพ่อของเด็กคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตายนะครับแล้วก็จะไปตามหาลูกแก้วมาชุบชีวิตนะครับอันนี้เป็นแรนะครับ อันนี้ normal รวมแก๊งฝั่งฝั่งพระเอกเนาะอันนี้ก็เป็นอะไรอะพัดนะครับ ของใครอะผมจำไม่ได้ เอาเป็นลายนี้ละกันเป็นลายเทพเจ้ามังกรคูริลินแล้วก็โกคูนะครับคือตอนแรกๆที่ผมดูคือแบบมีคนตายนี่ผมเศร้ามากเลยนะแต่ว่าหลังๆคือเฉยชาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตายแล้วก็ไปชุบชีวิตได้ไปเกิดใหม่ได้อะไรเงี้ยเนาะ dragonball ก็จะ feel นี้นะครับ เป็นหยำฉานะครับ หยำฉาในตำนานนะครับแร่นั่นเอง อันนี้เป็นเตาธรรมดาปึ๊บ บูมา power ห้า เยอะสุดๆ แล้วก็อันนี้เป็น พิโกโลปะโอเคต่อไปกล่องเขียวอ่ะอันนี้อีกลายหนึ่งเนาะเป็นพิโกโลกับโกคูนะครับอันนี้ก็เป็นหยำฉา อันนี้เป็นแรนะครับโกคูกับเทพเจ้ามังกร ผมพยายามจะให้ดูพวก normal ด้วยนะครับเพราะว่าตัวตัวปิ้นอะสวยมากแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนแบบเก่ามากนะครับ อ่ะอันนี้เป็น normal นะครับอ่ะอันนี้เป็นลายของผู้เฒ่าเต่าเนาะที่มีบ้านของผู้เฒ่าเต่าอยู่ด้วยนะครับแล้วก็สาวสองบุคลิกคุริลินแล้วก็เต่านะครับอันนี้ก็เป็นบูมา หนึ่งสองสามปึ๊บอันนี้เป็น rare นะครับบูมานั่นเองตัวเหรียญเป็นกระดาษทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นไซส์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคลายกล่องเขาครบแล้วเนาะเดี๋ยวแกะให้หมดเลยแล้วกันนะครับสิบสองกล่องนะครับ
A few minutes later.
อันนี้คือหกกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีสี่เหรียญนะครับปึ๊บอ่ะอันนี้เป็นเต่านะครับ แรนะครับ อ่ะแกะต่อไป ปึ๊บอ่ะอันนี้เป็น double rare เอ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นอะไรอ่ะมีปั๊มทองด้วย triple rare นะครับ ถ้าเป็นปั๊มทองลายเรียบก็จะเป็น เอส อาร์ นะครับแต่นี่คือ triple rare นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือมีปั๊มทองขึ้นมานะครับ อ่ะอันนี้เป็น อาร์ อาร์ นะครับ อ่ะบูมาอ่า มีเมฆสีทองด้วยโอ้อย่างเท่เลย ไม่มีพลังนะครับ มีหน้าที่เป็นพาหนะเฉยๆ อันนี้เป็น R นะครับโอ้โหดูตัวละครดิ เป็นค้างคาวเป็นอะไรก็ยังทำนะตัวละครมันจะใสๆหน่อยอันนี้เป็นรวมนะครับ น่ารักมากเลยธรรมดาเจ็ดร้อย power นะครับ ฟึบ มังกร อ่ะอันนี้เป็น rare นะครับพิโกโล แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้เป็น normal ทั้งหมดนะครับในแพ็คหนึ่งอ่ะได้อะไรไปแล้วบ้างนะครับก็ต้องมีทั้งหมดสิบสองเนาะโอเคอ่ะอันนี้คือทั้งหมดที่ผมได้เดี๋ยวผมขอเรียงเหรียญก่อนอันนี้เป็น อาร์ อาร์ นะครับเป็นผู้เฒ่าเต่านั่นเอง ยำฉา อ่า อันนี้เป็นบูมา R นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น อาร์ อาร์ อันนี้เป็น R อันนี้เป็น R นะครับ อันนี้เป็น R เช่นเดียวกัน อันนี้เป็น R เหมือนจะซ้ำนะ ไอ้บูมา อันนี้เป็น rare R เหมือนกันนะครับ rare และอันนี้เป็น rare นะครับ ส่วนอันนี้เป็น triple rare นั่นเองนะครับ เอ่อ ปั๊มทองลายปริซึมนั่นเองนะครับ ตัวเหรียญใส่กล่องได้นะครับ เก็บเหรียญได้เหมือนกัน ถ้าเรายังไม่มี เอ่อ อัลบั้มอัลบั้มอะไรพวกนี้นะครับ ก็เก็บใส่ในกล่องได้นะครับ สำหรับเพื่อนที่อยากจะสั่งกันบ้างเนี่ยผมจะแปะลิงก์ให้ไปสั่งซื้อกันนะครับ ผ่าน SPR Food Official Shop นั่นเองนะครับ มีใน Shopee นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้ครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะ ผมว่ามันสวยมากๆเลยอะคือแบบ ตัวปริ้นตัวอะไรก็ทำได้ดีมากๆนะครับ ทั้งที่เป็นการ์ตูนแบบเป็น dragonball ก่อนที่จะเกิดภาค Z ด้วยซ้ำนะครับเนี่ยฟอยล์อะไรก็สวยสวยเลยนะครับ นี่แบบนี้ วิบวับวิบวับเช่นเดียวกันนะไม่ต่างจากการ์ดเลย ถ้าอยากได้ก็ไปซื้อกันดูนะครับ เออ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นผลประกอบการทั้งหมดที่ผมแกะเพิ่มไปนะครับ เป็นสามแพ็คนะครับ ตามนี้เลย ด้านล่างแล้วก็ตรงด้านขวานี้ก็จะเป็นลายไข่ปลาจะเป็น double R นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาเป็น ที อาร์ อีกอันนึงก็คือคูรินใบนี้นะครับ สวยมาก หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นที่แกะไปเนาะ ในแพ็คที่หนึ่งนะครับที่ได้มาก็คือแพ็คที่สองผมไม่ได้มั้ง ผมมาได้ในแพ็คที่สามนะไอคูรินใบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผลประกอบการทั้งหมดนะครับ แบบจุใจเลยนี่ก็แค่สามแพ็คเองครับเพื่อนๆลองคิดดูดิ